สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด ลุงพลพร้อมทนายความ โผล่มอบตัว คดีการตายปริศนา น้องชมพู่ ลุงพลพร้อมป้าแตน และทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วหลังลุงพล ที่มีสีหน้า แววตาวิตกกังวล ตกเป็นผู้ต้องหา คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ด้านเจ้าหน้าที่ เตรียมสอบปากคำ และแจ้งข้อกล่าวหา เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายไชย์พลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหา คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่พร้อมด้วย นางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน ภรรยา และทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายความ เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน โดยลุงพลสวมเสื้อยืดสีขาว และมีผ้าพันคอ มีสีหน้ากังวลตลอดเวลา ส่วนป้าแตน อยู่ในชุดเสื้อคลุมสีแดงซึ่งทั้งหมดขึ้นไปยังชั้นสองของอาคารเพื่อให้เจ้าหน้าที่สอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ โดยมีใจความว่า ด่วนที่สุด ลุงพลโผล่กลางกรุง ต่อรองขอมอบตัวสู้คดี นัด สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มอบหรือไม่มอบ ก็โดนจับอยู่ดี เพราะมีหมายจับแล้ว ถ้านายผู้รู้กฎหมายดี เมื่อลุงประกันตัวออกมาสู้คดี ถ้านายคนไหนเข้าร่วมลุง แสดงว่าถ้านายคนนั้นช่วยเหลือคนชั่ว ให้พ้นผิด ทั้งทั้งที่รู้อยู่ แล้วมีกฎหมายข้อไหนบ้าง เอาผิดกับทนายได้อ่ะ ใช่ค่ะ อย่าให้มันประกันตัว มันคงชั่วเหมือนกันละค่ะ อยากมีกฎหมายออกมาบังคับใช้ เมื่อทนายคนไหนเข้าข้างคนผิด จะได้ไม่มีทนายหน้าไหน เข้าช่วยคนผิดทุกคดี ผบ.ตร.อย่าใจอ่อนนะ คนอย่างนายชัยพล มีความชาญฉลาดมาก รู้เกม และทนายความ ก็เก่ง ศีลเสมอกันอยู่แล้ว ไตร่ตรองให้รอบคอบด้วยนะ ไอ้สองผัวเมียนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ กว่าจะสู้คดีจนจบศาลฎีกา ชัยพลจะหมดเงินอีกเยอะมาก ถ้าทำจริงๆ ก็สารภาพรับผิดไปเถอะ เอาเงินเหลือไว้ให้ลูกบ้าง ความจริงก็คือความจริง ครูปรีชาได้กล่าวไว้ ใช่ใช่ เงินก็เงินบริจาค ไม่โดนยึดหรอก ที่จะเก็บให้ลูก แล้วมึงก็ไปชดใช้กรรมซะ ผู้ต้องหาคดีนี้แปลกมากค่ะ ผู้ต้องหามีสิทธิ์สับขาหลอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ต้องหามีสิทธิ์ต่อรองได้ด้วย เยอะไปนะ ทั้งทนายทั้งลูกความ แถอย่างยาวนาน ได้เวลาจบเกมแล้ว ทำไมเพิ่งมามอบตัวตอนนี้ ไม่ได้ซ้ำเติมนะ แต่เราสงสัยคนนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว จะไปรับข้อต่อรอง มันทำไม ตามจับแล้ว วิสามันเลยดีที่สุด ฆ่าเขาตายแล้ว จะมาต่อรอง งานนี้กว่าจะจบ ถ้านายรวยรวย รู้ว่า ว่าความยังไงก็แพ้ แต่ก็บอกให้ลูกความมีความหวัง แล้วก็เงินเงินเงิน สุดท้ายทนายรวย ลูกความสุดท้ายก็คุก ช่วงนี้ทนายไม่มีงานหรือเปล่า สมมุติว่า ถึงจะว่าความชนะ หรือว่าคนทั้งประเทศเขาจะเชื่อหรือว่า บ่มก็ทำเขารู้ทั้งประเทศ ว่าบักพลฆ่าหลาน เก็บเงินสู้คดีไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกเถอะครับลุง เดี๋ยวมันจะไม่เหลืออะไรเลยนะ ความจริงก็คือความจริง อย่าพยายามสู้เพื่อทำให้คนคิดว่าลุงไม่ได้ทำ โดนใส่ร้ายเลย ปัดโถ ที่บ้านเรียกว่าหนี แต่ทนายเรียกว่า ถอยตั้งหลัก มี เอฟ ซี กินยา เบิกเงินมาตั้ง สามสิบสี่ กล่อง คิดเหมือนกัน ต้องเป็นเช่นนี้ คือสู้คดี เห็นผบ.ตร.บอกไม่รับ เพราะไม่ใช่เจ้าของเรื่อง ให้ไปมอบตัวที่กกตูม ทนายตั้มกำลังทำงานอย่างหนัก วางแผนให้ดีนะมึง ยังกล้าต่อรองเขาอีกเหรอ มันไปต่อไหนครับ ไอ้นี่มันเหลี่ยมเยอะ ถ้าไม่คาหนังคาเขา อย่าคิดว่ามันจะรับ นอกจากจะหักแล้ว ใจมันยังคด อีกนะมึง ไปแก่ตายในคุกเถอะ ประหารมันไปเลยครับ มุดดินมากรุงเทพ ตอนไหนล่ะคนดี เป็นไปอย่างที่คิดว่า คนร้ายมันต้องหนีสื่อ มามอบตัวแล้ว แถแต่ขอประกันตัว ที่แน่ๆ ใครพาออกนอกพื้นที่จ๊ะ ก็ทนายวางแผนไว้แล้ว ผบ.ตร.พูดไว้นานแล้วว่า ให้มามอบตัว คุยกัน ก็ไม่มาจนหมายออก ดิ้นเฮือกสุดท้าย ยังปากดีเหมือนเดิมอยู่ไหม พ่อพระเอกใหญ่ ตามตามค่ะ ดีที่มอบตัว นึกว่าไปฆ่าตัวตายแล้ว ยังไม่เชื่อนะ ลุงทำแบบนี้คนเดียว น่าจะมีมา สองถึงสาม คนนะ สภาพ โดนใส่กุญแจมือ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ไปมอบ ที่ออกหมายละครับ สุดท้ายก็ส่งตัวกลับ ไป มาสร้างข่าวที่ตำรวจ อย่าให้มันประกันตัวเด็ดขาดนะครับ โถลุงทำไมไม่ไร้สด ผมแฟนคลับตัวยงเลยนะครับลุง มีขัดขืนขึ้นเสียงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะ ไอ้นี่ชอบเล่นใหญ่ ขอให้คัดค้านการประกันตัวนะจ๊ะ ยกกองถ่ายไปถ่ายละครเรื่องอะไรกัน พวกมันบุคคลอันตราย คัดค้านการประกันตัว ประหารเถอะครับ ทำไมไม่ใส่เสื้อบอดี้พีทวะ อ้าว อีแตนก็อยากโดนจับด้วยเหรอ ทิ้งลูกไปตามผัว โอ้ยสะใจอีช้อยนัก คัดค้านการประกันตัวได้ไหมคะ แบบนี้ประกันได้ ยุ่งแน่ๆ มีหลายคดี บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ อีก สร้างพญานาคอีก ติดยาวไปเลยงานนี้ ฆาตกรขั้นเทพ อย่าให้ประกันตัวเด็ดขาดครับ ใช่ค่ะ เลวจนวินาทีสุดท้าย